เรื่องราวได้เกิดขึ้นณตลาดแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าตลาดดอกทอง เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อก้า เป็นเด็กที่มีความกตัญญูกตเวที และเขามีอาชีพขายทุเรียน เพื่อเลี้ยงตายายลูกค้าที่มาซื้อของกับเขามีจำนวนมากมายทำให้เขามีรายได้มากขึ้น และมีอาชีพที่มั่นคง เป็นเสาหลักของครอบครัว เขามีความสุขมากกับอาชีพขายทุเรียน เขามีบ้านมีรถเพราะอาชีพขายทุเรียนที่เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างมัน ยิ่งนานวันเขายิ่งขายทุเรียนได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปื๊ดลูกชายผู้ใหญ่บ้านเป็นนักเลงหัวไม้ประจำซอย ปื๊ดไม่ค่อยถูกกับก้าเท่าไหร่ เพราะว่าปื๊ดมีอาชีพขายทุเรียนเหมือนกัน และแล้วกลางดึกคืนหนึ่ง เขาได้แอบตามก้าไปอยู่ข้างหลังห่างๆ และฉวยโอกาสทำร้ายก้า ดวงวิญญาณของก้ามีความอาฆาตแค้น เลยทำให้ก้ากับทุเรียน จนทำให้ก้ากลายเป็นผีทุเรียน ดวงตาแดงฉาน ฟันที่แหลมคม ผีทุเรียนได้วิ่งตามปื๊ดไปอย่างไม่ลดละ ในจังหวะที่ปื๊ดกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น จังหวะเดียวกันกับที่ก้าไล่ตามมาพอดี ปากอันกว้างใหญ่ของผีทุเรียนงับเข้าไปที่หัวของปื๊ดเต็มๆทำให้ปื๊ดถึงแก่ความตาย ทุกคนจงทำความดี เพราะความดีจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองครับ